สวัสดีค่ะพี่ nungnu baicha นะคะจาก nungnu baicha เพจและ nungnu baicha .com นั่นเองค่ะที่เห็นกองอยู่ข้างๆนี่คืออะไรคะพี่ขยะหรือเปล่าคะพี่มันเยอะมากมายขนาดนี้ ก็ไม่ใช่ขยะนะคะเอามันว่าเราวันนี้เรามาเปิดกล่องแหกถุงแงะแกะกล่องอะไรกันละกันสำหรับหลายๆคนที่ส่งผลิตภัณฑ์มาให้พี่นั่นเองนะคะก็เราก็มาแบบเขาเรียกว่าส่งมาเราก็แกะให้ดูแล้วก็จะได้เป็นการอัปเดตด้วยว่าเฮ้ยตอนนี้มันมีเครื่องสำอางอะไรใหม่ๆออกมาตอนนี้นั่นเองนะคะก็จริงๆคนแกะมาส่งให้เยอะไหมไม่เยอะหรอกค่ะแต่ว่าสะสมไม่นานไม่เคยเปิดให้เขาสักทีก็ลองมาเปิดดูวันนี้จะเปิดครบหมดไหมเยอะมากขนาดนี้เดี๋ยวคลิปมันยาวลองมาดูกันค่ะ มาที่ชิ้นแรกก่อนขอบอกว่าปลาบปลื้มมากแล้วก็รู้สึกดีอกดีใจมากๆเลยนะคะสำหรับ L'Oreal นั่นเองนะคะที่เขาส่งมาให้นั่นเองค่ะ L'Oreal ส่งมาถึงแม้ว่าพี่จะไม่เคยทำคลิปแต่งหน้า how to นู่นนี่นั่นแล้วก็ส่งให้ก็ขอบคุณมากๆนั่นเองนะคะอาจจะต้องมาประเดิมคลิปแต่งหน้ากันบ้างแล้วล่ะก็สำหรับเจ้า L'Oreal นะคะสิ่งแรกก่อนเลยก็คือเจ้ารองพื้นนั่นเองค่ะสำหรับ L'Oreal ตัวนี้เป็น True Match นั่นเองนะคะ True Match ตัวนี้ SPF 17 นั่นเองนะคะเขาบอกว่าตัวนี้มี Hyaluronic Acid สีที่ตัวนี้พี่ได้มาคือสี N1 นั่นเองนะคะ Hyaluronic Acid คืออะไรคือตัวที่ให้ความชุ่มชื่นกับผิวหน้านั่นเองนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาแบบว่าหน้าแห้งอะไรเงี้ยทารองพื้นยิ่งเป็นเนื้อ matte มากๆก็ยิ่งแห้งตัวนี้จะแบบมีส่วนบำรุงมาในตัวทำให้ผิวไม่แห้งนั่นเองค่ะสำหรับใครที่ไม่ชอบเจ้ารองพื้นนะคะเจ้า L'Oreal True Match ก็มีตัว BB มาให้นั่นเองนะคะสำหรับ BB ตัวนี้ SPF ถึง 35 เชียวนะคะเรียกได้ว่าเยอะมากเลยทีเดียว 35 เรียกว่าโอเคอะพอทนกับอากาศบ้านเราแต่ว่าแนะนำที่ 50 ดีกว่านะแต่สำหรับเจ้ารองพื้นเมื่อกี้ 17 ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่ามันน้อยไปก็ทากันแดดเพิ่มสำหรับใครที่ไม่ชอบแต่งหน้าหนาๆนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้ก็โอเคสีที่พี่ได้นะคะจะเป็นสี เขาบอกว่าตัวนี้จะมีมอยเจอไรเซอร์ที่จะสามารถชุ่มชื่นได้ถึง 24 ชั่วโมงเลยเรียกว่า True Match เนี่ยเน้นพวก Hyaluronic Acid Moisturizer Aqua อยู่ในนี้นั่นเองนะคะไซส์ 30 ml ค่ะก็สีของพี่จะเป็นสีG1 นะคะเป็น Honey BB มันจะออกแนวชมพูนิดๆนั่นเองนะคะเกลี่ยง่ายแล้วก็ซึมไปกับพื้นผิวนะคะเรียกว่าค่อนข้างบางเบานั่นเองค่ะ BB ก็จะเป็นแบบรองพื้นผสมกับครีมบำรุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากเราที่เราลงรองพื้นเสร็จนะเราก็ต้องมี แป้งนั่นเองค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้ขอบอกว่าทำตกไปเมื่อกี้แข็งแรงมากไม่แตกเลิศอยู่นะคะในเรื่องความทนทานไม่แตกโอเคค่ะสำหรับตัวนี้ไซส์9กรัมนั่นเองนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นรองพื้นของ True Match นั่นเองค่ะยัง ตัวนี้มี SPF ถึง 36 เลยนะคะและสามารถควบคุมความมันได้โดยที่ยังคงเก็บกับความชุ่มชื่นคืนเน้นเรื่อง Hyaluronic Acid นั่นเองนะคะเรามาดูลักษณะแพ็กเกจข้างในกันดีกว่าค่ะ ข้างในนะคะก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ สีทองทองนั่นเองนะคะ ลักษณะเปิดออกมาเมื่อกี้ทำตกไม่แตกครับท่านผู้ชมเลิศ เลิศอยู่นะคะ SPF สูงเรียกได้ว่าทารองพื้นทา BB ยังทาแป้งที่มีกันแดดเรียกได้ว่าบล็อกหน้าไม่ต้องกลัวดำกันเลยทีเดียวนั่นเองนะคะสำหรับ L'Oreal เราแกะเสร็จแล้วแกะไปเก็บไปนะคะเรามาดูตัวที่2ก็อันนี้ขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Eucerin ติด ส่งมาให้ถามว่าเห็นพี่ชอบทำเรื่องสิวชอบคุยเรื่องสิวส่งมานานละไม่มีเวลาทำให้เขาสักทีเลยอุ้ยตกไม่มีเวลาทำให้เขาสักทีเลยวันนี้ว่าง เดี๋ยวอาจจะมีคลิปสำหรับเจ้า Eucerin อย่างเดียว1คลิปนั่นเองนะคะวันนี้เรามาดูกันก่อนว่า Eucerin ส่งอะไรมาให้บ้างมาที่ตัวแรกค่ะเป็นโทนเนอร์นะคะสลายความมันอุดตันถึงร่องรูขุมขนต้นตอการเกิดสิวนั่นเองนะคะสำหรับโทนเนอร์ตัวนี้นั่นเองค่ะเป็น Dermo Purify นั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าทำความสะอาดล้ำลึกปรับสมดุลของผิวนั่นเองค่ะ มาที่ตัวที่2นั่นเองนะคะก็จะเป็น night เป็น cleanser แล้วกันเรามาดูตัว cleanser ก่อน cleanser ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าตัวทำความสะอาดล้ำลึกลดโอกาสเกิดสิวซ้ำนั่นเองนะคะ ก็ยังเป็นตระกูล Dermo Purify อยู่นั่นเองค่ะเรียกว่าส่งมายกตระกูลเลยสำหรับการดูแลเรื่องสิวอันนี้ยังไม่ได้ test และยังไม่ได้ลองนะเองนะคะเดี๋ยวเราจะมาคุยกันแล้วก็มาลองดูกันสักคลิปนึงแล้วกันสำหรับเจ้าตัวนี้ก็คือแบบ เพื่อที่น้องๆหลายๆคนอาจจะแบบว่าอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงทำเพื่อเด็กๆด้วยแล้วก็ขอขอบคุณ Eucerin ที่ส่งมาให้ด้วยแล้วกันนั่นเองนะคะตัวที่3ตัวนี้จะเป็น Night Care ค่ะจะเป็นตัวที่ สลายต้นตอ สิวที่ร่องรูขุมขนนั่นเองนะคะเรียกว่าทาตอนกลางคืนนั่นเองนะคะสำหรับเจ้าตัวนี้ ให้ใช้ไว้ทาตอนกลางคืนมาที่ตัวต่อมานะคะก็ ตัวนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย เป็น Acne Oil Control ค่ะเพื่อผิวบางดูขุมขนกว้างนะคะตัวนี้เขาใช้ตอนไหนน่าจะเป็นแบบว่าตัวทาเช้ากลางวันแต่ว่า ไม่ทำให้ผิวดูแบบว่ามันมากนะคะควบคุมความมันแล้วก็แบบว่า ลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เป็นต้นเหตุของการเกิดสิวนั่นเองนะคะ มาที่ตัวต่อมาเป็น Dermo Purify ตัวนี้ก็ยังเป็นตัวที่จัดการเรื่องรูอุดตันพวก รอยสิวร่องรูขุมขนกว้างนั่นเองนะคะสำหรับเจ้า ตัวนี้เป็นตัว oil free เหมือนกันค่ะนี่ เอาไว้เดี๋ยวเรามาแกะกันดูแบบ เฉพาะเจาะจงทีละคลิปเลยแล้วกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะถ้ามีเวลา มาดูที่ตัวต่อมาดร.จาดค่ะดร.จาดส่งมาให้ ของหนิงปณิดานะคะดร.จาด เรียกได้ว่า ส่งมาเนี่ยมันเป็น Cleanser Toner Brightening ก็คือพี่ลองใช้ดูละโอเคเลยทีเดียวมาแบบแพ็กเกจน่ารักมากสำหรับดร.จาดตัวนี้นะเช็ดสะอาดเช็ดสะอาดลองเช็ดดูละ work เป็นแบบว่า cleanser แบบน้ำอะแบบเวลาเหมือนเวลาเราแต่งหน้าออกมาจากกลางวันใช่ไหม เราก็เช็ดทำความสะอาดล้างออกแบบพอเช็ดไปแบบรอบนึงอะมันประหยัดนะ สำลีนี่เต็มเปี่ยมไปด้วยรองพื้นกับแป้งอัดแน่นมาก เลิศอยู่ อ่ะ มาที่ตัวต่อมา อันนี้เห็นเป็นถุงอย่างนี้ไม่ใช่การนิเย่ส่งมานะคะ <laughs> ข้างในเอาออกไปแล้ว คนที่ส่งมายังเป็นเจ้าเดิมค่ะ จอร์ดาน่าที่เรายังคงรัก love กันอยู่เสมอนั่นเองนะคะ จอร์ดาน่าส่งของเล่นมาให้เยอะมากต้องขอบคุณจริงๆนะคะสำหรับน้องแอน ก็มาเป็นรองพื้น 2 in 1 ค่ะ เป็น concealer foundation แบบ maximum cover เรียกได้ว่าปกปิดแบบ ขั้นสูงสุดอะสำหรับใครที่มีริ้วรอยแบบสมรภูมิรบมาแบบโชกโชน น่าสนใจมาก ส่งมาให้เราหลายสีมากเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่ามีกี่สีเนี่ยเรามาแกะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ จอร์ดาน่านี่อาจจะมีสวอตสีให้ดูนะคะ เป็นคลิปเลย แต่ว่าตอนนี้ก็มาแกะเล่นกันไปก่อนนะคะ สำหรับสีที่ไม่ได้ใช้เดี๋ยวว่างๆเอามาแจกให้ดีกว่า เล่นเกมกันหน้าเพจพี่เนาะ มีสีเยอะมาก จอร์ดาน่าเป็นคนทำสีเยอะนะพี่ว่าโอ้นี่มีสีเข้มเอาไว้สร้างกรอบหน้าได้โอ้แบบว่ามี5สีอะเลิศดูเหมือนกัน ใครที่เคยเห็นแล้วก็ บล็อกเกอร์คนหนึ่งอาจจะรีวิวไปบ้างแล้วเนาะ สำหรับเจ้าตัวนี้ ก็เขาเรียกว่าเป็นตัวแบบ maximum cover เรียกได้ว่าแบบปกปิดดีมากอะ เป็นทั้งคอนซีลเลอร์เป็นทั้งรองพื้นรวมกันในอย่างเดียวกัน เรียกได้ว่าใครที่แบบว่าอยากที่จะหน้าเนียนกริบมีร่องรอยสมรภูมิรบเยอะ อยากจะปกปิดไม่ให้ใครรู้ความชั่วร้ายบนใบหน้าของเราก็น่าสนใจมากเลยมาจาก USA นะคะ ราคาไม่แพง ลองเล่นกันดูขำๆไหม หัวจะเป็นแบบนี้นะคะ ลักษณะเปิดออกมาจะเป็นหัวแบบนี้ ก็ตรงนี้พี่มีกะขาวอยู่ตรงนี้เอาลองดูมาแปะดู โอ้ย มันปิดกากขาวได้ด้วยจริงอ่ะ มันค่อนข้างหนานะ ไม่ได้บางเหมือน L'Oreal เมื่อกี้ ก็สำหรับใครที่มีร่องรอยเยอะๆ สีค่อนข้างเหลืองมากมาก สำหรับสาวเอเชียก็จะผิวเหลืองอยู่แล้ว แต่ว่าพี่ทาไปก็จะวงเหลืองไปเลย มาดูที่ลิปสติกดีกว่า จอยนะส่งลิปสติกมาให้เราเล่น มีลิปสติกออกใหม่ รัก love โอ้ยเต็มไปหมดเลย มีของเล่นใหม่ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ปากก็มีนิดนึง ทาก็ไม่ค่อยเก่ง นี่ค่ะ ลิปสติกมีหลากสีมาก จอร์ดาน่าเครื่องสำอางจากอเมริกานะคะ ตอนนี้เริ่มมีวางขายที่ Eve and Boy แล้วนะคะ วัตสันนู่นนี่นั่น ส่งสีมาให้เล่นแบบสีสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นไหม สีสวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราไว้มาลองสวอตเล่นดูกัน รวมทั้งส่งมาเป็น เป็นTwist Shine Moisturizer Balm นะคะ เป็นแท่งใหญ่ๆแบบนี้ 2 สี ขอบคุณมากค่ะสำหรับจอร์ดาน่านะคะ มาที่ตัวต่อมา เรายังแกะกันต่อไปนะคะ ยังไม่เลิกแกะ ไม่มีอะไรหยุดยั้งการแกะของเราได้ ก็คือเลล่านั่นเองค่ะ แป้งเลล่าเขาบอกว่าชอบมาก แป้งเขาเนียนจริงๆนะ แล้วก็ดีมาก ลองไปซื้อดู มี2สีเขาส่งมาให้พี่ มีสีเนื้อกับสีเขียว แป้งดีมาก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 ชอบชอบ แพ็กเกจแบบฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้ง อันนี้เป็นสีเขียวนะคะ สีเนื้อใช้อยู่ ชอบใช้แต่งทุกวันเลยแบบมันดีอะแล้วมันก็แบบว่าปกปิดแล้วสีสวย แล้วก็เนียน มาที่ตัวต่อมานะคะ น้องแคตตี้นั่นเองค่ะ น้องแคตตี้ส่งขนตาไอเซโซมาให้นะคะสำหรับน้องแคตตี้ แคตตี้คนสวยที่เป็นเน็ตไอดอลของเรานั่นเองนะคะ น้องแคตตี้มีเสื้อผ้า Make of Fabric ด้วย แล้วก็ทำขนตา ทำครีมนู่นนี่นั่น ทำอะไรเป็นผู้หญิงเก่งที่เรานับถือมากๆเลยนะคะไอเซโซขนตามากมายขนาดนี้นะคะ มีหลายรุ่นมากๆเลย ก็แอบคิดแอบนึกแบบน้องทำขนตาในแนวของญี่ปุ่นนะแล้วแบบแกนนิ่มแกนไม่แข็งแล้วขนตาค่อนข้างที่จะฟูเหมือนตุ๊กตาเด้งฟูมากๆอลังการงานสร้างนั่นเองนะคะ มาที่ตัวนี้เป็นเกลือขัดผิวนั่นเองนะคะ น้องส่งมาให้หน้าเพจเป็นเกลือขัดผิวเม็ดละเอียดผสมน้ำนมข้าวและกลูต้านั่นเองนะคะไซส์700 กรัมเขาบอกว่าหนักมากน้องส่งมาให้พี่นั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าโอ้ค่อนหนักเลยน้องบอกว่าขัดแล้วดีพี่ยังไม่มีเวลาขัดเลยนะคะอาบน้ำก็แทบจะไม่ค่อยมีเวลาอาบน้ำยังไม่ได้ค่อยได้ขัดเลยถ้ามีเวลาเดี๋ยวมาขัดนั่นเองนะคะ มาที่ตัวต่อมาค่ะอันนี้ยังไม่ได้แกะซองเลยก็คือเจ้าของออกุม่านั่นเองนะคะส่งหวีนางฟ้ามาให้เพราะมาของเล่นมากมายเลยหวีนางฟ้าเขาบอกว่าหวีตัวนี้ดีมากแปรงแล้วผมที่ติดติดกันอาจจะไม่ติดเดี๋ยวไว้จะลองมาทำคลิปดูนะคะเรามาแกะของกันดูดีกว่า เขาก็ส่งออกุม่ามาให้พี่นั่นเองนะคะสำหรับสเปรย์ออกุม่าพร้อมกับมีรายละเอียดนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด เป็นสเปรย์น้ำแร่นั่นเองค่ะของออกุม่านั่นเองนะคะแกะดูข้างใน คือบังเอิญได้ไปเจอน้องเจ้าของเขาอะวันนั้นก็เคยแกะไปที่โต๊ะเครื่องแป้งวางไว้แล้วมีน้องตาดีอีกนะเห็นคลิปพี่ถ่ายคลิปเห็นอยู่ข้างหลังถามมาว่ามันใช้ยังไงดียังไง ก็เดี๋ยวเรามาว่ากันเพราะว่าแอบเห็นมีรายละเอียดยาวเฟ้ยตรงเนี้ย เดี๋ยวขออ่านขอดูก่อนแล้วก็ลองเทสแล้วก็เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าอะไรยังไงเป็นยังไงนะจ๊ะ ออกุม่าส่งตัวนี้คืออะไรเนี่ย เป็น concentrate mask นั่นเองค่ะเป็นมาร์กหน้าที่แบบ มีความเข้มข้นสูงมากของออกุม่านั่นเองนะคะ2แผ่น หวีนางฟ้ามีออกุม่าไซส์เล็กนะคะขวดเล็กขวดเล็กกับขวดใหญ่เห็นไหมมันต่างกัน ข้างหลังมีการ์ตูนด้วยอ่ะน่ารักเจียว แต่ว่าเจอผู้ชาย ฉีดไปปุ๊บหน้าบิ้งตาเป็นประกายเชียว อันนี้คืออะไรเนี่ย Younger Spray Stick อะไรเนี่ยอันเล็กๆแค่นี้แกะดูหน่อยสิ บอกว่ายังไม่ดูไม่ได้แกะอะไรเลยแกะไปพร้อมกัน เป็น Younger Stick อย่างนี้นะคะไม่รู้เหมือนกันคืออะไรเดี๋ยวไว้ขออ่านอีกทีหนึ่งทาปากปะลิปบาล์ม ภาษาญี่ปุ่นภาษาไต้หวันภาษาจีนอ่านไม่ออก ช่างมันเถอะ <laughs> ยังไม่ถึงเวลาแกะ มาที่ตัวต่อมานั่นเองนะคะ โหยเขาแบบว่าอันนั้นมากเลยเขากลัวแบบว่าของเขาจะเสียกลัวมันจะแตกเขาแบบว่าใส่เกราะป้องกันมาแน่นหนามาก แพ็คมาดีมากเลยค่ะอุ๊ยอะไรเนี่ยสวยจังเลยเป็นรูปดอกไม้ด้วยข้างในรูปดอกกุหลาบ สวยงาม Beauty HD Innovation ของยี่ห้ออะไรเนี่ย สวยจังเวลน่า เป็น cosmatic นั่นเองนะคะ Shimmer Powder ข้างในเป็นรูปแป้งเห็นไหมเห็นป่ะเป็นรูปกุหลาบน่ารักจังเลยอ่ะสวย สวยงาม สวยจัง แหกค่ะแหก ตัวต่อมานะคะ ก็เป็น Translucent Powder อุ้ยเป็นแป้งอ่ะแต่เป็นรูปดอกกุหลาบ อุ้ยต้องมานั่งลองแล้วน่ะเขาส่งมาต้องนานส่งมานานมากตั้งแต่พี่ไปเที่ยว อะไรเนี่ยกลับมายังไม่ได้แกะเลยจนไปรอบสองส่งตั้งแต่ครั้งไปยุโรปอะ <laughs> จนไปเกาหลีกลับมาอีกรอบนึงค่อยมาแกะของเขา ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลย ตัวนี้มันรู้สึกว่าจะเป็น ตัวต่อมาเป็นที่ลิปสติกนั่นเองนะคะ มี2สีนั่นเองค่ะสำหรับลิปสติกแล้วก็เหลืออันสุดท้ายนะคะ มีตัวช่วยแล้วกรรไกร อาจจะต้องจำเป็นกับชีวิตเราแล้วล่ะ <laughs> ของมันแน่นมากอ่ะเขากลัวน่าเขาก็น่าจะกลัวมันเสียเนาะ บางคนส่งมาแล้วก็แตกเสียดายเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดมากเลยค่ะแพ็คมาแน่นหนา ใส่กรอบมาแบบว่าเลิศเลอ ขออนุญาตแหกเลยแล้วกันนะคะ อุ้ยน่ารักจังเลย น่าจะเป็นที่ปัดแก้มค่ะ สีชมพูน่ารักเลยว่ารอบนี้ให้มาทั้ง แป้งเอ่ยลิปสติกเอ่ยนะคะแล้วก็ตัว shimmer เอ่ยแล้วก็แบบมีมาร์กหน้าให้มันมาร์กก่อน เอามาดูที่ตัวต่อมาน้องส่งมาให้ อันนี้ของบริษัทลิชชี่นะคะส่งมา เป็น หนักมากเลย เป็นอะโลเวล่าเจลนั่นเองค่ะเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ย เขาบอกว่าของเขาเนี่ยทำที่เกาหลีนะลักษณะแพ็กเกจกระปุกของเขาเนี่ย นี่ ใช่ Made in Korea ข้างหลังนะคะ แล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้มันเด่นตรงที่มันเป็นอะโลเวล่าเจล 100% นั่นเองค่ะ เขาก็ส่งมาให้พี่ทดลองดู พี่ก็ บอกเขาไปตามตรงว่าอะโลเวล่าเจลเนี่ยคือต้องขอ test ก่อนจริงๆ พวกอะไรที่มันแบบ เรื่องสิวเรื่องอะไรสำหรับพี่จะมาแบบบอกต่อน้องๆเนี่ย พี่ค่อนข้างจะ test จนมั่นใจก่อน แล้วถึงจะแบบว่าออกมารีวิวหรือบอกต่อนู่นนี่นั่นเองนะคะ ก็มีลิชชี่นะคะอะโลเวล่าเจล 100% นั่นเองค่ะ กล่องนี้เปิดแล้วนะคะ ข้างในเป็น อะไรเอ่ย นี่ค่ะเป็น เบบี้มาการองค่ะ เป็นคอลลาเจน signature นั่นเองนะคะ ของเบบี้มาการอง กล่องสีชมพูก็มีส่วนผสมของอะไร โอ้โหทานแล้วผิวจะสวยนะคะ ก็ข้างในก็มีเป็นกล่องของ Lady Macaron กล่องมันน่ารักเนาะฟุ้งฟิ้งกุ้งกิ้งกิ้งกล่องแก้วมากเลย แฮ่แฮ่แฮ่ทำเรื่องอีกแล้ว อ่ะมาที่ตัวนี้เรายังไม่ได้แกะ เลย ขออนุญาตแกะตรงนี้เลยนะคะ ผู้ส่งบริษัทเศรษฐีถาวร ชื่อดีมาก รวยตลอดกาลนั่นเองค่ะ แกะก็เหนื่อยเนาะ เก็บก็ยังเหนื่อยอีกเนาะ มันเหนื่อยตอนเก็บ ตอนแกะมันสนุกนะ มีความสุข ตอนเก็บห้องนี้เหนื่อยจัง นี่ค่ะ เดี๋ยวเราลองเปิดดูนะคะ เรามาเปิดไปพร้อมๆกันเลย โอเค เยอะมากข้างใน มีอะไรบ้างเรามาดูกัน ตัวแรกเป็นคอลลา คอนะคะ เป็นคอลลาเจน 15,000 มิลลิกรัมพร้อมแคลเซียมนั่นเองค่ะ โอ้มีแก้วให้มาด้วยอ่ะ น่ารักมาก ส่งแก้วมาให้ด้วย ให้ชง ตัวนี้รู้สึกจะมีวางขายที่วัดสันนั่นเองนะคะ มีแก้วมาให้ด้วยอ่ะ เลิศ นางเลิศ ขอดูแก้วนางหน่อย เป็นแก้วยี่ห้อคอลลาแคร์ด้วยเลยเปล่า ใช่ เป็นแก้วของ VFEX เลยนั่นเองนะคะ มีขีดให้ด้วย น่าจะแบบว่าเติมแล้วก็เติมน้ำเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย แก้วน่ารักนั่นเองนะคะ ก็เป็นแล้วตัวที่2เนี่ย จะเป็น V6 เป็นวิตามินซีนั่นเองค่ะ 1,000 มิลลิกรัม เรียกได้ว่าปกติเนี่ยถ้าเราจะกินกลูต้าหรือว่าคอลลาเจนอะไรเราต้องกินร่วมกับวิตซีนะคะ เพื่อให้ได้ผล ที่ดีเลิศก็มีวางขายที่เซลวัตสันนั่นเองค่ะ โอเคนะคะสำหรับคลิปเปิดกล่องของพี่วันนี้ ก็มาเปิดให้ดูว่ามีอะไรบ้างเครื่องสำอางอันใหม่ๆ สกินแคร์อาหารเสริมนู่นนี่นั่นที่ออกมาใหม่ขออภัยสำหรับที่ยังไม่ได้เปิดให้ใครเว้นก็เปิดไม่หมดเจอกันคลิปต่อไปว่าคลิปค่อนข้างยาวนั่นเองนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย